สวัสดีค่ะ ตาค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ตาอยากจะออกมาบอกกับน้องๆหรือพี่ๆหลายๆคนนะคะว่าทำไมเราทุกวันนี้อ่ะเราถึง ทำจิตเราอ่ะให้เป็นสุขไม่ได้ คนส่วนมากนั้นมักจะเกิดทุกข์ในใจตัวเอง แต่อยากจะให้ทุกคนรู้ว่าการที่เราทุกข์อ่ะแท้ที่จริงแล้วอ่ะเราไม่ได้ว่าทุกข์จาก คนอื่นทำเราหรือใครทำเรานะคะ แต่ส่วนมากที่เราทุกข์เนี่ยคือเราจะทุกข์จากการที่ว่า เราน่ะไม่พอใจในสิ่งที่คนอื่นเขาเป็น เพราะความอยากของเราคือหนึ่งบางทีอยากให้ลูกเป็นอย่างนี้ อยากให้สามีเป็นอย่างนี้ อยากให้พ่อแม่เป็นอย่างนี้ อยากให้ลูกน้องเป็นอย่างนี้ คือความที่ว่าเราอยากให้คนอื่นน่ะเป็นอย่างที่เราต้องต้องการนะคะเราก็เลยพอทุกคนไม่ได้เป็นเหมือนที่เราต้องการแล้วอ่ะเราก็เลยทุกข์ค่ะ เพราะฉะนั้นตานี้จะบอกทุกคนว่า การที่เราจะให้คนอื่นน่ะมาเปลี่ยนแปลงหรือจะให้ทุกคนอื่นน่ะมาทำตามที่เราต้องการได้ทั้งหมดน่ะมันเป็นไปไม่อ่าเป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่าคือเขามีพฤติกรรมของเขาแบบนั้นแล้ว เพราะเหมือนที่ตาเคยพูดเสมอว่าคนเราที่เกิดมาแต่ละคนน่ะมันต่างวาระต่างกรรมอะค่ะ เพราะฉะนั้นการที่ว่า เราจะมาบงการให้เขาอ่ะเป็นเหมือนที่เราต้องการน่ะ มันค่อนข้างจะเปลี่ยนยาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรที่จะเปลี่ยนคือเราต้องมาเปลี่ยนที่ตัวเราคือเราต้องพอใจในสิ่งที่เขาเป็นค่ะมันลูกก็เหมือนกัน ถ้าเกิดเขาทำได้อย่างเงี้ย ในส่วนที่เขาทำในสิ่งที่เขาเป็นน่ะ แต่เชื่อค่ะว่าเด็กคนหนึ่งมันก็ต้องมีข้อดี เพราะฉะนั้นให้เรามองในข้อดีว่าข้อดีได้แบบนี้ ข้อดีได้แบบนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพอใจในสิ่งสิ่งนั้นนะคะอาสามีก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเขาเป็นได้แบบนี้ แล้วเขาก็ทำได้ในระดับนี้แล้ว นี่มันคือ ส่วนที่ดีของเขา แต่ส่วนที่เสียของเขาคือเราก็พยายามที่จะ ถ้ามันไม่เสียหายจนเกินไป เราก็พยายามที่จะเลี่ยงเลี่ยงออกหรือว่า เลือกที่จะไปมองมันแล้วไปมองในส่วนที่ดีของเขาค่ะ แล้วก็ให้เราเชื่อว่าเขาดีได้เขาอะไรได้ แล้วก็ให้เราเอาใจเราอะค่ะ เข้าไป เขาเรียกว่าไปอะไรไปวาง ให้มันอะเกิดสุขตรงนั้นว่าเออเขาได้ระดับนี้เราก็ต้องพึงพอใจในสิ่งสิ่งที่เขาเป็น เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นสุขค่ะ แต่คนส่วนมากที่มานั่งทุกข์หรือมานั่งเครียด แล้วมานั่งบ่นกันทุกๆวันเนี่ยว่า ทำไมคนนี้เป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนั้นที่จริงแล้วใครไม่ได้เป็นไงหรอกค่ะ แต่ตัวเรานี่แหละค่ะที่ว่าไม่พอใจในสิ่งที่เขาเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นตาก็อยากให้ทุกคนน่ะ หันกลับมาเปลี่ยนที่ตัวเราแล้วก็มาเปลี่ยนมา พึงพอใจในสิ่งที่เขาเป็นด้วยตัวเราเองค่ะ ถ้าเราทำสิ่งนี้ได้แล้วทำใจของเราให้วางตรงนี้ได้อะใจเราก็จะสุขค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะก็ตาก็อยากให้ทุกคนน่ะลองวิเคราะห์แล้วก็พิจารณาดูนะคะ วันนี้ตาก็จะอยากทำคลิปสั้นๆ แล้วเพื่อจะออกมาบอกหลายคนเพราะว่าตาจะได้ยินแทบทุกวันเลยค่ะ โดยเฉพาะคนข้างตัวมั่งอะไรมั่งมาบ่นมาบ่นให้ฟังว่าคนนู้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นเนี่ยคือทุกทุกวันเลยค่ะมันเป็นกิจวัตรประจำวันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแท้จริงแล้วอ่ะไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกหรอกค่ะในพฤติกรรมของแต่ละคนนะคะ เเพียงแต่ว่าตัวเรานี่แหละค่ะที่เราไม่ไม่พอใจในสิ่งที่เขาเป็นเองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ตาก็ขอฝากทุกคนไว้แค่นี้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปตาหรือไปดูคลิปตาก็ขอให้ทุกคนจงมีความสุขและมีสิ่งที่ดีและใครที่แชร์คลิปตาออกไปขอให้ทุกคนจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองและก็รวยขึ้นรวยขึ้นนะคะก็ขอให้บุญบารมีที่ตาทำไว้จงคุ้มครองและปกปักษาทุกคนสวัสดีค่ะ